กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อที่จะให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลง ตัวเลขเกิดจากการคำนวณ และการดูสถิติหวยที่ออก มีสติในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะ ค่ะก็มาพบกับยายหมวยอีกเช่นเคยเนาะ เมื่อวานเนาะที่ยายเจาะให้ แล้วก็เด่นวิ่งรูดเนาะ เรามาทวนกันเมื่อวานวันที่เก้า ประจำวันที่เก้า มีรอบแรกพิเศษออก หนึ่งสามหก แล้วก็เจ็ดสามเนาะ รอบพิเศษก็ออกอ่า ศูนย์เก้าเก้าแปดสาม วี ไอ พี สี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเนาะ มาทวนที่เมื่อวานยายให้หนึ่งสี่เก้า วิ่งรูดก็หนึ่งสี่เก้าเนาะ สายสุขภาพ ยายเจาะให้สี่หนึ่งไม่เข้าเนาะ สี่หนึ่งไม่เข้าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าสายวิ่งรูดนี่เข้ามาเต็มๆเลยเนาะ เข้าหนึ่งรอบแรก เก้ารอบสอง แล้วก็สี่กับหนึ่งก็รอบสามก็เข้าเนาะ สำหรับสายสุขภาพวิ่งรูดเนาะ เมื่อวานยายให้สี่หนึ่งไม่เข้านะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ สี่สามก็ไม่เข้า สี่เก้าก็ไม่เข้า แล้วก็หนึ่งยายเจาะให้หนึ่งเก้า แต่มันกลับหัวลงเป็นหนึ่งหกเนาะ ต้องขอโทษขออภัยด้วย หนึ่งหนึ่งก็ไม่เข้า หนึ่งสองก็ไม่เข้า มันสลับที่กัน เก้าสี่ไม่เข้า เก้าสองไม่เข้า เก้าเจ็ดไม่เข้า ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เลขชอบก็ไม่เข้าสักตัวเลย ต้องขอโทษด้วยนะคะ ตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ วันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้เราค่อยมาใหม่เนาะ สำหรับเบิ้ลไม่เข้าสักตัวเลย ยังไงก็ขอโทษขออภัยนะคะ เลขตาม เลขตามเมื่อวานก็ไม่เข้าก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่เลขจุดเราเข้าค่ะเมื่อวาน เลขจุดได้สองดอก ดอก ดอกแรกหนึ่งห้าหกเนาะ ดอกที่สองก็สามสองหนึ่ง เข้าหกหนึ่งเต็มเต็มรอบสุดท้ายนะคะ ก็ดีใจกับคนที่ได้ด้วยนะคะ ค่ะ เพื่อเป็น เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูแนวทางของวันนี้กันเลยเนาะ ค่ะ เราก็มาดูสูตรของวันนี้เนาะ วันที่สิบเดือนหกหกสี่เนาะ ฮานอยมัดรวมสามนอย บนล่างนะคะ วันนี้เด่นเนาะ ยายให้ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ เด่นห้าหนึ่งเจ็ด สายสุขภาพวิ่งรูดนะจ๊ะ รักสุขภาพมากมาย เจ็ดหนึ่งห้าเนาะ ส่วนเลขที่ยายเจาะให้ก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่เนาะ แล้วก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะคะ เลือกดูกันเองนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดี ตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ถ้าตัวเลขไหนเข้าเราก็ดีใจด้วย ตัวเลขไหนไม่เข้าก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ห้าหนึ่ง เลขที่ชอบเนาะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม แล้วก็หนึ่งหก หนึ่งสอง เจ็ดแปด เจ็ดห้า นะจ๊ะ เลขที่ชอบเนาะ ส่วนเลขตามก็เหมือนเดิมนะคะ เจ็ดห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะ อย่าลืมนะคะ ทุกตัวต้องไปกลับทุกตัวนะคะ ใครไปไม่กลับระวังตับแตกนะคะ ส่วนมากนะ ถ้าเกิดว่าเราได้แล้วรอบแรก รอบสอง รอบ รอบสาม รอบที่สองกับรอบที่สามเนาะ ถ้า ถ้าเบาได้ก็เบาเนาะ ถ้าเราได้รอบหนึ่งได้คืนมาแล้วเราก็หยุด แล้วก็เริ่มใหม่พรุ่งนี้ก็ได้ เพราะว่า หวยฮานอยมันมีทุกวันนะเนาะ มันมีสามรอบทุกวัน วันนี้เราได้รอบหนึ่งแล้ว มันจะให้เราได้ทั้งสองรอบสามรอบ มันก็ มันก็คงจะยากอะ ยายว่า แต่ถ้าเราได้ต้น ต้นทุนคืนมาแล้วกำไรนิดหนึ่งก็โอเคละ ได้ค่ากับข้าวคืนมาเนาะ ได้ค่าขนมให้ลูก ก็โอเคเนาะ ยายทวนอีกรอบนะคะ อ่า วันที่สิบเดือนหกหกสี่นะจ๊ะ สามนอยมัดรวมนะจ๊ะ ไปบนล่างนะจ๊ะ นะจ๊ะ เด่นเนาะ ห้า หนึ่ง เจ็ด สายสุขภาพก็มี เจ็ดหนึ่งห้า ส่วนเลขเจาะก็จะมี ห้า หนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด นะจ๊ะ ส่วนเลขที่ชอบก็จะมีเจาะออกมา เลขที่ยายชอบอะเนาะ ก็จะมีอยู่หกตัวเนาะ หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม หนึ่งหก กับหนึ่ง หนึ่งสองเนาะ เจ็ดแปด เจ็ดห้า ทุกตัวอย่าลืมไปกลับนะจ๊ะ เลขที่ตามก็จะมีเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ แล้วก็ถ้าเลขจุดเนาะ ยายจะจุดตอนบ่ายๆ บ่ายสอง บ่ายสามโมงประมาณนี้นะจ๊ะ วันนี้จุด จุดธูปเหมือนเดิม แต่ว่าจะจุดธูปยิงยาวไปถึง หวยลาวเลยนะจ๊ะ เอาไว้ลุ้น ลุ้นยาวไปถึงหวยลาวนะจ๊ะ วันนี้มีหวยลาวพัฒนานะจ๊ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆนะจ๊ะ รักษาสุขภาพกันด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนะคะ ที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย